แข่งกันตามหาของที่ขึ้นต้นด้วยขอไข่
เขาอยู่ทีมพี่พามแยกกัน
ขนมปัง
เปิดมาคะแนนแรกแพลวกับพี่พามก็นำโด่งด้วยขนมปังและตามต่อที่คะแนนที่สองกับข้าว แต่ก็เกิดเหตุไม่คาดคิดพวกเราจับได้ว่าพี่พุทธโกง
วันเอลเซิร์ช
พี่พุทธเลยถูกพี่พามทำโทษสั่งให้นั่งลงตรงกลางห้างตรงนี้เลย สัมผัสเลยว่าพี่พุทธกดดันมากๆหลังจากแพลวนำโด่งไปคะแนนที่สาม
What is it?
เฮ้ย
ขนมจีน
อย่างแรกเลยที่พุทธหนีแพรออกมาแล้วตอนนี้ไปอันไหนต่อวันนี้
สิ่งเดียวที่พุทธคิดออกตอนนั้นคือขวดน้ำแต่พุทธหาไม่เจอ
แพลวทิ้งห่างไปคะแนนที่สี่กับขาหมู
หาอะไร ขาหมู
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเก็บขวดไว้ก่อนเดี๋ยวเราไปหาอย่างอื่นต่อ
พุทธเหลือบเห็นแพรวอยู่แผนกอาหารเลยทำให้พุทธนึกสิ่งนี้ออก
เฮ้ย เข้ากล่อง
ใช่อันนี้มันกล่องเฉยๆไม่ใช่ข้าวกล่อง
แต่ในโชคร้ายก็ยังเจอโชคดี
ทุกคนแล้วรู้เปล่าว่าพุทธเห็นอะไรตอนนี้พุทธต้องชิงตอบก่อนพุทธเจอไข่
และพุทธก็ได้คะแนนที่สองตามมา
ขนมไงจ๊ะที่รัก
แพลวนำอีกแต้มกับขมิ้นและในขณะนั้นแพลวก็นึกอะไรออก
อันนี้ไม่ได้อย่างนี้
พี่พามรออยู่ตรงนี้นะลูกจะไปไหนนะ อะไรอ่ะ
ขิงข่าเจ็ดสอง
โอ้เจ็ด
ทุกคนรู้ไหมมีหนึ่งสิ่งที่อยู่ในครัวขึ้นต้นด้วยขอไข่เหมือนกันคืออะไร